สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการฝึกโยคะอยู่หนึ่งท่านะคะ ที่ช่วยยืดคลายสะบักให้เราค่ะ เจ้าสะบักของเราเนี่ยคือส่วนนี้นะคะที่อยู่ด้านหลังของเรานั่นเองสองส่วน แล้วส่วนนี้จะมีปัญหากับคนหมู่มากคนหลายๆท่านเลยนะคะ จะบอกว่าปวดสะบักปวดตึงในส่วนตรงนี้มากเลย แล้วจะมีท่าอะไรบ้างนอกจากท่ายืดเหยียดธรรมดาที่คลายเขานะคะนำแนะนำท่านี้ค่ะท่าหน้าวัวนะคะเป็นการที่เอามือเนี่ยไปจับกันทางด้านหลังของเราค่ะ เดี๋ยวนำจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เราจะเริ่มที่มือแรกก่อน มือแรกนะคะ จะเป็นขวาหรือซ้ายก็ได้เพราะเราต้องทำสองข้างอยู่ดีนะคะ ยกขึ้นไปนะคะ แล้วก็คว่ำไปอยู่ทางด้านหลังเบอร์นี้ค่ะ มือที่สองของเราจะเป็นขวาหรือซ้ายนะคะ พับมาทางด้านหลังแล้วหงายไว้ค่ะ แล้วจับ แล้วเพื่อยืดนะคะ สภาพร่างกายของเราจะเป็นดังนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เอียงขวาเอียงซ้ายค่ะ ดังนี้คือนำให้ยืนห่างๆกลางขาออกมาประมาณนึงนะคะ แล้วพับตัวค่ะ หายใจเข้าลึกๆ พับมาทางด้านหนึ่งด้านขวา แล้วก็พับมาทางด้านซ้าย แล้วก็พับมาทางด้านขวา คือให้มีการขยับเขยื้อนในหลายๆทิศทางนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวในทุกๆท่า ปัญหาสำหรับผู้ที่จับมือกันไม่ถึงใช้ผ้าค่ะ แล้วไต่เอานะคะ ใช้ผ้าแล้วไต่ผ้าเอาเพื่อที่จะให้มือมาให้ถึง ผ้าก็คือไม่ยากถูกไหมคะ เราจับจากด้านบนแล้วก็ด้านล่างก็คือเอามือหาแล้วจับเอานะคะ เหมือนเดิมค่ะ เมื่อกี้ทำด้านหนึ่งแล้ว อีกด้านหนึ่งเราก็ทำไปสภาพนี้นะคะ จะอยู่ด้านหลัง มือจับกันแล้วอยู่ด้านหลัง ปึ๊บปึ๊บมา เหมือนเดิม เอ็นขวา เอ็นซ้ายก็เอ็นค่ะ ขวาซ้าย ทำทั้งสองด้านนะคะ ทำทั้งสองด้าน และสามารถ อันนี้เป็นหนึ่งในท่าโยคะ เรียกว่าท่าหน้าวัวนะคะ เอาไปประยุกต์ใช้กับท่ายืนต่างๆในกลุ่มท่าโยคะได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้อยากทำในกลุ่มท่ายืน เราทำท่าแบบนี้ค่ะ เรานั่งทำก็ได้ ขอให้ได้ใช้แค่ตัวมือมาจับท่านี้นะคะ แก้ปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ได้ชะงัดค่ะ จริงๆ พอสะบักคลาย ไหล่คลาย คอก็จะค่อยๆคลายไปด้วย เพราะว่าส่วนบนของร่างกายเนี่ย ถ้าขอให้เพียงแค่ได้มีการเหยียดยืดอะไรนิดหน่อยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเขาจะคลายไปหลายๆส่วนเลยค่ะ ทำให้ส่วนบนเนี่ยคลายหลายๆที่ หลายๆองค์ประกอบเล็กๆเนี่ยค่อยๆคลาย ค่อยๆลองดูค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งท่าในกลุ่มท่าง่ายๆนะคะ สมัยที่นำยังนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะใช้คอมพิวเตอร์ก็ใช้แบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เวลาปวดเมื่อยเนี่ยนั่งทำที่เก้าอี้เลย ก็คือเอามือขึ้นมาแล้วจับ แล้วก็เราไม่ได้อยู่ในท่ายืน เราก็แค่หมุน นะคะ หมุนเอี้ยวไป ไม่ได้อยู่ในท่ายืนก็แค่หมุนตัว ก็คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดบนเก้าอี้ แต่เวลาทำอย่างที่พูดนะที่นำพูดนะคะ คือขวาแล้วซ้ายซ้ายแล้วขวา คือทำให้ครบข้าง ด้านนี้ขึ้นแล้วก็ต้องเป็นด้านนี้ขึ้นด้วย แล้วก็จับนะคะ ไม่ถึงใช้ผ้าก่อน แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ย พอร่างกายพอเส้นเราเขาจะค่อยๆยืดเนี่ย เขาจะจับถึงกันเอง ค่อยๆลองดูค่ะ บางทีนะคะท่าง่ายๆ กลุ่มท่าออกกำลังกายง่ายๆเนี่ยมันก็อยู่รอบๆตัวเรา มันก็แค่เอามือเอาขามาประยุกต์ใช้ว่าฉันจะมาจับกันในรูปแบบไหนนะคะ มันก็ทำให้เราหายปวดหายเมื่อยได้ค่ะทดลองดูค่ะท่านี้ในการฝึกโยคะนี่คือเรียกว่าท่าหน้าวัวนะคะ คือเอามือจับประสานกัน มันจะเป็นมุมเป็นเหลี่ยมแหลมๆขึ้นมา ทดลองดูค่ะ หายปวด สะบัก หายตึงคอบ่าไหล่แน่นอนนะคะ แล้วพบกันในคลิปดีๆ แก้ปวดแก้เมื่อยทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงแบบนี้อีกค่ะ บ๊ายบาย